ลัคนาราศีกุม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัว เนื่องจากดาวเสาร์ให้คุณได้องค์เกณฑ์และเป็นเกษตราธิบดี มีความมั่นคง จึงเป็นปีแห่งการตั้งเนื้อตั้งตัว ในด้านการเงินท่านจะต้องมีการวางแผนการเงินให้เป็นอย่างดี ตั้งแต่ต้นปี เพราะท่านจะมีรายจ่ายที่ไม่ได้คาดคิดเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ หลังวันที่ สามสิบ เมษายน ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีได้ปทุมเกณฑ์ เป็นจังหวะที่ดีของชีวิต ท่านที่วางแผนคิดจะทำอะไร สามารถลงมือทำได้เลย เพราะความสำเร็จกำลังรอคอยท่านอยู่ การงานของชาวลัคนาราศีกุม จึงถือว่าเป็นช่วงขาขึ้น ด้านการเงิน เนื่องจากพระราหูยังอยู่ในเรือนกระดุมพระหรือเรือนการเงิน หรือที่เรียกว่าราหูค้นทรัพย์ ท่านจึงต้องวางแผนทางการเงินอย่างรัดกุมที่สุด และตั้งแต่ช่วงกลางปีเป็นต้นไป การเงินการทองของท่านจะมีสภาพคล่องมากขึ้นกว่าต้นปี ความรัก คนโสดมีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจหลังจากเดือนเมษายนเป็นต้นไป คนที่มีคู่อยู่แล้ว จะช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวได้เป็นอย่างดี จึงเป็นปีที่ดีปีหนึ่งของชาวลัคนาราศีกุม ถือเป็นลัคนาที่ดวงชะตาเปิดค่ะ